ครับสวัสดีครับผมนนท์ ธนนท์นะครับจาก ไอ แอม นะครับก็วันนี้ก็มาถ่าย MV นะครับเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนะครับกับเพลงชื่อว่าถ้าไม่รักเธอครับ
อืมเป็นไง
บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวครับแม้ยามดึกดื่นแล้วก็ยังคงถ่ายทำดำเนินต่อไปนะครับซึ่งก็สนุกมากๆสำหรับการถ่ายทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ทีมงานนะครับน้องๆนักแสดงนะครับน้องแพทริเซียนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็เต็มเต็มที่มากๆสำหรับซิงเกิลนี้นะครับ
อืมเมื่อกี้แอบเห็นได้เข้าซีนกันเป็นเหมือนเป็นหุ่นอยู่ในร้านเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เขาอ่าใช่ ก็ดีครับทั้งสองคนแสดงได้ดีครับแข็งทื่อเหมือนหุ่นครับใช่แข็งทื่อเหมือนหุ่นครับแสดงดีครับ
แข็งทื่อเหมือนหุ่นเมื่อยไหมถามจริง
ตึงมากครับตึงมากประมาณ
ตั้งแต่ตั้งแต่กี่ตั้งแต่กี่โมง
ประมาณถึงไหม ถึงไหมครึ่งชั่วโมงมั้งครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเราเราตึงตลอดตึงติดกันเลยครับ
ตึงตึงมาก
ตึงตึงติดมากแล้วก็ด้วย สภาพตาที่มันห้ามกระพริบด้วยครับใช่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นต้อกันแล้วใช่
อืม <laughs> ลายของเรื่องมันเป็นยังไงคะ
ไม่ใช่ ครับ
กับ MV ตัวนี้
ลายของเรื่องก็จริงๆจะจะก็คือจะพูดถึงเอ่อคนคนหนึ่งครับที่ ตอนแรกก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับเขาคือมีความรักที่มันที่มันผิดหวังจนจนจนวันหนึ่งเขาได้พบกับความรักครั้งใหม่ได้เจอกับคนคนหนึ่งแล้วก็ทำให้เขาเปลี่ยนความคิดไปใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าความรักเนี่ยมันมีพลังยังไงสำหรับ MV ตัวนี้ก็จะบอกเล่าตรงนั้นว่าเออความรักมันสามารถเปลี่ยนคนคนหนึ่งได้ไปขนาดไหนประมาณนั้นครับใช่
อืม เพลงแนวเป็นแนวไหนคะ
เพลงเป็นแนวไหนก็ยังเป็นป๊อปครับเป็นป๊อปที่อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นโตขึ้น
อืม ฟังฟังดูนุ่มขึ้นกว่าเดิม
ฟังใช่ครับนุ่มกว่าเดิมแต่ว่าก็แต่ว่าก็ยังคงมีความแรงในด้านของช่วงหลังเพลงก็ค่อนข้างพีค
อืม มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ พิเศษอะไรเราใส่ไข่ไปค่อนข้างเยอะครับเพลงนี้ว่าจะเป็นในด้านการถ่ายทำ
อืม
นะครับที่ได้รับเกียรตินะครับจากน้องแพทริเซียนะครับมาเป็นช่วยเป็นนางเอกด้วยนะครับแล้วก็ พี่ๆทีมงานด้วยนะครับก็เต็มที่กันมากแล้วก็ส่วนตัวของเพลงเนี่ยก็ผมก็มีส่วนร่วมมากขึ้นครับแล้วก็ได้เอ่อโปรดิวเซอร์นะครับเป็นพี่แท็บวันทูทีโซนะครับแล้วก็พี่ๆทีมจาก I am ครับเต็มที่กันมากสำหรับซิงเกิลนี้
ซิงเกิลนี้จะได้ฟังอะไรยังไงบ้างคะ
ฟังอะไรยังไงปล่อยออกมาแล้วครับปล่อยออกมาได้แล้วประมาณช่วงหนึ่งส่วน MV เนี่ยปล่อยประมาณกลางพฤษภานี้ครับสิบหกพฤษภานี้ครับจะได้ชมกันครับ
อืมร่วมงานกับน้องแพทริเซียเป็นไงบ้างคะ
ร่วมงานกับน้องแพทริเซียเป็นยังไงบ้างเป็นสุขครับเป็นสุขเป็นสุขมากๆครับแล้วก็ต้องบอกว่าฟินมากๆสำหรับการทำงานน้องก็น่ารักแล้วก็อายุก็ไล่เลี่ยกันคนบ้านเดียวกันครับก็ค่อนข้างพูดกันรู้เรื่องครับ
อืม อืมแอบปลื้มกันมาก่อนด้วยหรือเปล่าดูดูเราเกรงเกรงๆเนาะเวลาพูดถึงน้อง
ใช่ แอป ครับ โอ้ผมเกรงครับผมเกรงมากพูดถึงน้องครับใช่ก็ก็คือก็คือก็ ครับก็ เหมือนกับก็ก็ดีครับสำหรับการร่วมงานครับน้องน้องคือน้องก็พยายามรีแลกซ์น้องก็พยายามไม่ให้เราเครียดอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ยังรับคำติคำชมจากน้องก็ให้น้องมาช่วยสอนช่วยอะไรช่วยดู acting อะไรด้วยครับใช่
ถือว่าเป็นการแสดงเต็มตัวครั้งแรกไหมคะสำหรับ MV ตัวนี้
เอ่อครั้งแรกที่มันยาวขนาดนี้ครับปกติก็จะมีใช่ของเส้นเรื่องของเส้นเรื่องทำลายซึ่งซึ่งมันค่อนข้างยากตอนแรกก่อนเริ่มก็กลัวแต่กลัวใช่แล้วก็มาคู่กับผู้หญิง
อืม อืม
ผู้หญิงเป็นน้องด้วยแล้วเป็นน้องด้วยนะครับซึ่งเราก็ค่อนข้างเขิน
อืม อืม
ก็กดดันเล็กๆครับแต่พอทำไปทำมาก็รู้สึกว่าสบายสนุกเป็นสุขมากสำหรับการทำงานกันเองกันหมดเลยครับกันเองกันหมดเลย
สุดท้ายนะให้ฝาก MV ตัวนี้นิดนึงกับแฟนๆที่รอชมอยู่
ครับก็ขอฝากนะครับ MV นะครับเพลงนี้นะครับจะ ออกให้ชมกันแล้วนะครับในวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ MV นี้ครับใช่ครับก็ก่อนเรื่องหวยก็ดู
วันหวยออกนี่
MV กันก่อนนะครับใช่ เป็นครั้งแรกนะครับของผมนะครับที่แสดง MV อย่างเต็มตัวนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับของน้องแพทริเซียด้วยนะครับที่ได้ได้ได้มาแสดง MV เพลงครั้งแรกนะครับใช่ก็ อยากให้ติดตามกันครับตั้งใจทำกันมาก ฝากไว้ด้วยครับเฟียวฟ้าว ถ้าไม่รักเธอ ก็ไม่อยากจะรักใคร ยอมให้เธอทั้งหมดใจ เธอแค่เพียงคนเดียวที่ฉันต้องการ จากนี้ไป ขอให้เธอนั้นมั่นใจ จะเป็นคนที่ดีให้เธออุ่นใจ รักใครก็ไม่ดีเท่ารักเธอประมาณนี้ครับ ครับ ฮะ เฮ้ย เออไม่ใช่เนอะ ครับ ขอบคุณครับ ครับ เธอ
รอรอนิดนึงรอรอนิดนึง
ก็ไม่อยากจะรักใคร
ห้า